โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมื้อ เฮ้ยผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กละบัดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ตำรวจตรวจสอบแท่งแบริเออร์แยกเนินตะแมวหลังแตกกระจายเต็มถนน ด้านฝ่ายปกครองอำเภอคลองใหญ่ร่วมชรบ.ออกลาดตระเวนป้องกันเหตุอาชญากรรม ขณะผู้ว่าชี้ชาวตราดต้องเปลี่ยนทัศนคติผู้ปกครองครูแนะแนวเด็กมุ่งเรียนสายอาชีพมากยิ่งขึ้น จังหวัดตราดขอความร่วมมือท้องถิ่นทุกพื้นที่สำรวจแหล่งเก็บกักน้ำพร้อมรับมือภัยแล้ง ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ตำรวจเข้าตรวจสอบแท่งแบริเออร์แยกเนินตะแมวหลังกระจายเต็มถนนคาดถูกก่อกวนหรืออุบัติเหตุบริเวณสามแยกเนินตะแมวเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบแท่งแบริเออร์หลังกระจัดกระจายเต็มถนนบางอันน้ำที่อยู่ภายในรั่วออกมา และบางอันเสียหายเล็กน้อย จากนั้นได้นำมาตั้งไว้ให้เป็นระเบียบเหมือนเดิมอีกครั้งโดยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีรถยนต์เฉี่ยวชนจนทำให้แท่งแบริเออร์นั้นแตกกระจายออกจากกัน นอกจากนี้อีกประเด็นหนึ่งคือน่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นคึกคะนองเข้ามาก่อเหตุทำลายแท่นแบริเออร์บริเวณจุดนี้เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไล่กวดขันกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทในเขตเทศบาลเมืองตราดอยู่ตลอดทั้งคืน ฝ่ายปกครองอำเภอคลองใหญ่ร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านลาดตระเวนเพื่อความสงบเรียบร้อย เมื่อคืนที่ผ่านมานายจำนงศักดิ์ทิพเนตรปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอคลองใหญ่นายปิยวุฒิสิทธิเวชกำนันตำบลหาดเล็กพร้อมชุดชรบกว่า 20 นาย เดินเท้าตรวจสอบ บริเวณท่าเรือบ้านหาดเล็กและบ้านคลองสนคลองมะขามตามซอกซอยและสถานบันเทิงคาราโอเกะร้านเกมและตรวจตาต่างๆในพื้นที่ที่มีการมั่วสุมสถานที่ต่างๆและขณะที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจที่ร้านคาราโอเกะได้พบกับกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชา 8 คนนั่งอยู่ในร้านคาราโอเกะจึงได้เรียกตรวจค้นพร้อมกับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพบปัสสาวะเป็นสีม่วงจำนวน2รายที่เป็นแรงงานลูกเรือประมงเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวทั้ง2รายไปที่ทำการกำนันตำบลหาดเล็กเพื่อบันทึกข้อมูลจากนั้นส่งตัวให้กับสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ดำเนินการต่อไป ผู้ว่าตราดชี้ปรับทัศนคติผู้ปกครองครูแนะแนวและเด็กเพื่อมุ่งเรียนสายอาชีพ มุ่งสู่การมีงานทำมั่นใจทุกคนจะมีงานทำ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า หลังจากที่สำนักงานสสค.ได้เลือกจังหวัดตราดเห็นว่าคนตราดน่าจะสนใจและมีความพร้อมในการเป็นจังหวัดนำร่องโดยผู้คิดโครงการเลือกพื้นที่ประเมินว่าผู้บริหารตราดน่าจะทำได้และคิดว่าทำถูกแสดงให้เห็นว่าตราดมีศักยภาพซึ่งสิ่งใดที่ทางจังหวัดสนับสนุนขอให้แจ้งโดยทันทีนายชนะยังกล่าวอีกว่าจังหวัดตราดเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษการปรับเปลี่ยนในเรื่องการจัดการศึกษาเพื่อมีงานทำเป็นเรื่องสำคัญเพราะตำแหน่งในจังหวัดตราดด้านอาชีวะขาดแคลนและมีความต้องการเป็นอย่างมากและหากมีการมาลงทุนในเรื่องสถานประกอบการความต้องการแรงงานในด้านอาชีวะและวิชาชีพจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งขณะนี้จังหวัดตราดจะมีการปรับปรุงในเรื่องนี้เพื่อตอบสนองความต้องการและทางสถานประกอบการในจังหวัดตราดก็มีความต้องการและสามารถรับเข้าทำงานได้ทันที
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่สำรวจแหล่งเก็บกักน้ำเตรียมพร้อมรับมือปัญหาภัยแล้งนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวระหว่างการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดว่าตามที่ในปัจจุบันสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำหลักของประเทศยังมีปริมาณน้อยเนื่องจากมีฝนตกเหนือเขื่อนหลักน้อยกว่าทุกปีซึ่งรัฐบาลได้สั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อม กับปัญหาที่เกิดขึ้นแม้ว่าจังหวัดตราดจะมีแหล่งเก็บน้ำหลัก ซึ่งเป็นน้ำต้นทุนอยู่แล้ว 100% แต่เนื่องจากพื้นที่เกษตรกรรมในเขตชลประทานของจังหวัดตราดมีเพียง 200,000 ไร่แต่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานมีพื้นที่เกษตรกรรม มากถึง 420,000 ไร่ซึ่งในช่วงฤดูแล้งจะประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมจึงได้ขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันดำเนินการสำรวจแหล่งเก็บกักน้ำในพื้นที่ของตนที่หน่วยราชการต่างๆได้โอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอ่างเก็บน้ำสระน้ำหรือบ่อบาดาลที่มีอยู่กว่า 200 แห่งทั้งจังหวัดจะสามารถเก็บกักไว้ได้หรือไม่แล้วส่งข้อมูลมายังสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำการซ่อมแซมขุดลอกและให้ได้ใช้งานเพื่อที่จะรับมือกับภัยแล้งได้ ขนส่งจังหวัดตราดประชาสัมพันธ์เรื่องการแก้ไขดัดแปลงสภาพรถ และการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งรถที่ต้องอนุญาต นายสุรชัย เลยกุล ขนส่งจังหวัดตราดเปิดเผยว่าปัจจุบันมีเจ้าของรถจำนวนมากนิยมนำรถไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นติดตั้งแร็คหลังคาโรบาร์บันไดขึ้นลงห้องโดยสารสปอยเลอร์ แม็กไลเนอร์กันชนอุปกรณ์ขนจักรยาน จุ๊บไขลานโดยสามารถติดตั้งได้โดยไม่ถือว่าเป็นการดัดแปลง ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลทั้งรถเก๋ง รถกระบะบรรทุกรถตู้และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลที่ทำการแก้ไขดัดแปลงตัวรถหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถเช่นติดตั้งโครงหลังคาหรือโครงเหล็กด้านข้างรถฝาปิดด้านท้ายติดตั้งอุปกรณ์ทุ่นแรงยกของการเปลี่ยนเครื่องยนต์การเปลี่ยนสีหรือการเปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงเจ้าของรถจะต้องนำเข้ารับการตรวจสภาพพร้อมกับแจ้งการแก้ไขเอกสารคู่มือจดทะเบียนณสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดซึ่งหากเป็นการแก้ไขดัดแปลงตัวถังรถระบบรองรับน้ำมันระบบการสะเทือน ระบบบังคับเลี้ยวหรือระบบขับเคลื่อนเป็นต้นจะต้องดำเนินการแจ้งต่อนายทะเบียนเพื่อแก้ไข
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052